สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ทีมช่างก็มาทำงานแต่เช้านะคะ ผสมปูน
วันนี้มาสาย
วันนี้มาสายบ่
สายทุกวันเลย
สายทุกวันแล้ว ตอนนี้ก็กำลังแกะแบบนะคะ
ช่างติดธุระคนหนึ่ง
อ๋อ ช่างติดธุระคนหนึ่ง เลยมาสอง
มาสอง
มื้อนี้สาบบ่คะมื้อนี้
บ่เลย ก่อยังบ่แล้วเลย
อ๋อ ก่อยังไม่เสร็จ อ๋อ ยังข้างในเนาะ ข้างนอกเสร็จแล้ว
ข้างนอกเสร็จแล้ว
ข้างนอกเสร็จแล้ว เหลือข้างใน
ข้างนอกก็ยังไม่เสร็จ ยังเทอีกด้านนี้
อ๋อ ยังเททับหลังอีกเนาะ
เอ้ย เททับหลังอีก
นี่นะคะ ยังเททับหลังอีก เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งก่อนะคะ เมื่อวานนี้ อ๋อ เมื่อวานนี้มันหมดปูนก่อนเนาะ แต่วันนี้ปูนมาแล้ว สั่งมาแล้ว ค่ะ เสร็จวันนี้แหละ ช่างบอก เหลือสองห้องนะคะ เททับหลังก็เสร็จนะคะ เสร็จแล้วก็สาบนะคะ สาบเสร็จแล้วเฮ็ดหยังต่อ
สาบเสร็จแล้ว ไปแล้ว ว่ากระสาบแล้ว
บ่ สาบเสร็จแล้วก็คือแล้วบ่
แม่น อันนี้ก็ทุบแค่นี้
อ๋อ
เอาเหล็กมาเลย ใส่เหล็กให้
เพิ่นสิเอาเหล็กตะข่ายมาใส่บ่
นั่นแหละ นั่นทำเหมือนตรงนั้นแหละ
อ๋อ โล่งๆ แบบนั้นบ่
โล่งๆ
เออ มันจะได้ลมพัดเย็นๆ เนาะ นี่ไง ทำโล่งๆ แบบนี้เนี่ย ลมพัดเย็นๆ เวลาเข้าห้องน้ำก็เย็นสบายนะ FC เพราะว่ามันโล่ง อันนี้ยิ่งโล่งกว่า เพราะว่าอันนี้สูงกว่าอีก ลมผ่านสบายๆ เลย อันนี้คือผสมปูนนะคะ ผสมปูนก่อนะคะ ก่อรอบในนะคะ เพราะว่าข้างในยังไม่ได้ก่อ
ของนี่ละข้างใน
มื้อนี้เห็ดออกอีกอยู่บ่มื้อนี้นะ มื้อนี้เห็ดออกอีกอยู่บ่
อะไร
เห็ดออกอีกอยู่บ่
โอ้ เขาเจ้าเก็บไปได้กินอยู่ แต่ว่ามีเวลาหรอก
บ่มีเวลาไปเก็บของเขา
เออ มีเวลาไปหาเมียน้อย
โอ้ ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยเลย มาหาแต่เมียใหญ่นี่แหละเนาะ ยังไงก็เอาใหญ่ไว้ก่อน แม่นได๋ คันคำว่าน้อยน่ะคือมันน้อยเด้ อันใหญ่น่ะคือมันได้หลายน่ะนะ เราก็ต้องเอางานไว้ก่อน งานใหญ่ไว้ก่อน เห็ดน่ะจิ๊บจิ๊บ เออ ฮะ
เราเบิดแล้วคุณ เป็นไฮ่เป็นสวนเบิด
เป็นไฮ่เป็นสวนเบิดแล้ว บ่มีคนหม่องสิเก็บเห็ดเนาะ ตะกี้หม่องนี้ก็เป็นดงเห็ดแล้ว ตะกี้หม่องนี้น่ะ
นี่เราเนี่ยบ่ได้เข้าหาเพิ่นเลย
ไปแล้วมื้อนั้นบ่มีจักดอก
แม่นอยู่
มื้อนี้
ช่วงนี้มันออกแล้ว
เออ สิไปส่องเบิ่งอยู่มื้อนี้
โอ้ สวนนั่นสิสวน
บ่
มันเป็นพวกต้นไม้อยู่แถว
ค่ะ ไปหาเก็บแต่เลาะแถวนี้ล่ะนี่ ออกซุมื้ออยู่ใด เออ จ้า ขอบคุณหลายๆ หาแต่เลาะแถวนี้ล่ะเห็ดน่ะ ดงเห็ดเด้นี่ ดงเห็ด เก็บเศษไม้นะคะ ที่มันหล่นลงมา มีพังลงมาลมพัดแล้วก็หล่นลงมานะคะ ตามแม่ลงมาทำไมเหรอ เออ จับ จับ โอ้ดอกคูณออกดอกแล้ว เฮ้ยมด มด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  อันนี้ก็ไปคูณให้แม่บุญเหลือ โอ้ ยังไม่ถึงเมษาเลยนะไอ้จีดอกคูณออกดอกไปแล้ว เจ้าแม่ดอกไม้นะคะจี เจ้าแม่ดอกไม้เห็นดอกไม้ไม่ได้มันต้องเอาใส่ มด มดทั้งนั้นเลย มดแดงกว่าแข้งกว่าขา มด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  เราก็จะเข็นขึ้นเหนือนะคะ โอ้เป็นยังไงเนาะนี่โอ้โหนี่มันคือเจ้าแม่จริงๆนะเจ้าแม่ดอกไม้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียดายมันเนาะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะรีบไปถึงนอกแล้ว
ฮะ นี่ไปข้างนอกแล้วเปล่าโอ้ยน้องแม่ดาไม่ได้กดถ่ายเลยนะคะเอาขึ้นไปทิ้งข้างบนเนาะ โอ้ลุงเสือทำไวมากเลยเนาะสลับลายเลยสวยเลยป้าจ๋า สลับลายนะคะ
จักสิมีลายหยังมาอีก
เออ
มันสิได้หลายลายอยู่
เออดีแล้วดีแล้วจะได้สวยสลับลาย เอาอันกิ่งไม้ไปถิ่มกันเพราะว่าเขาจะไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวแต่ว่าข่อยว่าเสียงัวออก ออกแล้วบ่ อ๋อเขายังเก็บไม้อยู่ พอดีเดินขึ้นไปก็เลยว่าเออเอาเศษไม้ไปด้วย จะเอาสามล้อไปบ่ ฮะ ไปได้อยู่ ไป นี่เราเอาขึ้นไปทางด้านเหนือนะคะ โน่นแม่บุญเหลือออกมาแล้วนะคะไปจำปาโอ้ยจำปานำหน้าเลยมันตามแม่ ไป เออวิ่งนำหน้าเลยเว้ย อ้าวกลัวอีกเอ้ย ไม่ใช่พึ่งแตกรังนะมดแตกรังนะ FC ไปวิ่งจำปาวิ่ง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  จำปาตกใจ <laughs> จำปาตกใจวิ่งอย่างแรงบุญเหลือคุณรอดบุญรอดนะคะย่าออกมา ให้และเล็มหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ไปแล้วนะคะตุ๊กตุ๊กจะไปไหนวันนี้นะคะ โอ้เตรียมพร้อมแล้ว อ้ายมีรถอีแตนถึงมันแล่นบ่ไวก็แตนบ่ไป ก็เคยดมอ้ายเราจะไปไหนกันนะพี่น้องโอ้โหไปกันแล้ว
เสือมีปูนะเสือมีปูนะ
ผู้สาดผู้เสือเด้อ
ใส่ได้เลยไม่เป็นไร
ไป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  ดูนะว่ามีใครไปบ้าง
นั่งได้นั่งได้
เอากระเบื้องไม่เอาลงมา ปูเสือปูสาดแล้วนะคะ ตอนนี้ เราว่าจะไปไหนกัน ไปแล้วหนึ่งรถตุ๊กๆนะคะ เราก็จะตามไปนะคะ คือ นี่ก็จะนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่าจะต้อง เต็มรถนะคะ ไปแล้ว ไป อ้าว ไปกันแล้วนะคะ วันนี้เวรของแม่ดานะคะ แม่ดาก็จะไปอยู่ที่ร้านกาแฟอยู่ทางด้านหน้านะคะ คอยต้อนรับ FC นะคะ เผื่อว่ามี FC มาหรือว่ามีแขกไปไทยมานะคะ เราก็คอยต้อนรับนะคะ เขาจะไป ตามหา ย่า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 นะคะ มาให้แม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดเผื่อฝนตกนะคะ เผื่อฝนตกไม่หยุดฮะ อ้าวก็ย่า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 มีหลายคนนะไปนะก็เลย
ไปเบิดแล้วบ่
<laughs> ไปเบิดแล้ว
บ่ได้ไปน้ำเขาบ่
เอาเฝ้าโดมเด
โอ้เว้นน้อง
จ้าวันนี้เวน
เจ้าบ่เปิดประตูไว้
ฮะ
เจ้าเปิดประตูไว้บ่
เออเขากระปิดไว้อยู่เดียวทั้งนั้นนะ
ทางนี้เลย
ทั้งนี้เปิดอยู่
เออคอยไปเอาน้ำใส่ตู้เย็นแล้ว
เออ จ้า พอดีเอาเข็นอันนั้นไปขึ้นไปทางเทิงเข็นอันงาไหมนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้คือเจ้าแม่ดอกไม้นะคะ FC นี่นี่นี่เห็นดอกไม้เป็นไม่ได้ค่ะ โอ้ยอันนี้ไม่ได้บ้านะคะ FC แต่ว่าเห็นดอกไม้ไม่ได้นะคะ เป็นเจ้าแม่ดอกไม้เลยนะคะ เพราะว่าเอากิ่งต้นคูณนะคะ ขึ้นไปทิ้งนะคะ เห็นมันออกดอกนอกฤดูนะคะ ก็เลยเอามาใส่เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าแม่ดาสวยนะคะ กด1นะคะ ถ้าดอกไม้สวยกด2นะคะ ถ้าสวนหย่อมสวยนะคะ ก็กด3เข้าไปเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่เห็นไหมสวนก็สวยดอกไม้ก็สวยนะคะ คนก็สวยค่ะอุ้ยเบิงเบิง สวยไปหมดเลยนะคะ FC สวยไปหมดเลยนะคะ นี่ อุ้ยมีผีเสื้อด้วยนะคะ FC นี่คือธรรมชาติจริงๆถึงจะแก่แต่ก็ยังคงมีความหอมหอมนะคะ FC นี่ค่ะ70ยังแจ๋วเลยนะคะ FC เนาะ70 80ยังแจ๋วเลยนะคะ หอมนี่เด็กๆก็มีนะคะ FC นี่ เด็กๆอ้อๆก็มีนะคะนี่ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยสวยค่ะสวยสวยสวยนี่โอ้ยเป็นตาสะอ่อนเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะอันนี้คือแมงกินนะคะ FC แมงกินลำต้นมันทั้งที่มันกำลังจะออกดอกนะคะโอ้ยเอาคำไว้คำไว้ โอ้ยสวยค่ะ บ๊ายบายโอ้ยเห็นดอกไม้แล้วสวยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นช่อเป็นพวงเลยนะคะ สวยมากสวยจริงๆ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ